สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับผม Ton Chiang Rai วันนี้มาดูน้องกระต่ายกันนะครับผม กำลังจะทำรังคลอดครับผม เตรียมตัวคลอดแล้วครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่าน้องกระต่ายกำลัง จะคลอดนะครับผมก็ ดูเพราะว่าน้องเขากระต่ายเขา เตรียมหญ้านะครับผมขึ้นรังนะครับผมคาบหญ้าขึ้น รังนะครับผม ครับสังเกตนะครับผมกำลัง นะครับเห็นไหมครับคาบหญ้าละคาบหญ้าละ อ่าเห็นไหมครับนี่คืออาการของแม่กระต่าย ที่กำลังจะคลอดลูกนะครับผม เห็นไหมครับ เตรียมรังคลอดของเขาแล้วผมกำลังจะคาบ หญ้าขึ้นไปบนรังนะครับผม สังเกตได้นะครับผม บางคนที่เลี้ยงกระต่ายใหม่ๆนะผมไม่รู้ว่า กระต่ายจะคลอดเมื่อไหร่นะครับผมก็สังเกตดูอย่างนี้ได้เลยนะครับผม อาการอย่างนี้คือไม่เกินสองวันนะครับผม วันถึงสองวันน้องกระต่ายก็จะคลอด กระต่ายน้อยออกมาให้เราได้ชื่นชมกันแล้วนะครับผม เป็น วิถีนะครับผมเป็นหรือเป็นสัจธรรมของโลกนะครับผมคือ จะสร้างบ้านหรือสร้างรังไว้เพื่อ ดูแลลูกน้อยนะครับผม อาการคือเป็นแบบนี้ครับ คาบหญ้าเข้าไปใส่รังนะผมดูนะครับ บางคนที่เลี้ยงกระต่ายใหม่ๆไม่รู้ครับเมื่อไรกระต่ายจะคลอดนะครับผม นี่เลยครับผมคือ วิธีการสังเกตอย่างดีแล้วผมอาการชัดเจนมากครับผม อ่าเห็นไหมครับเตรียมรังคลอดแล้วหนูเอ้ยคลอดมาเยอะๆนะ ครับผมวันนี้ Ton Chiang Rai นะผม Ton Chiang Rai ก็ ฝาก กดไลค์นะครับผมกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจนะผมหรือแสดงความคิดเห็นก็ได้นะผมว่า กระต่ายที่บ้านเป็นยังไงนะผมอาการคลอดจะเป็นยังไงนะผมก่อนจะคลอดหลังคลอดเป็นยังไงนะผม เตรียมนะครับผมผมเตรียมเตรียมให้อาหารโปรตีนได้เลยนะครับอ่าเห็นไหมครับ คาบขึ้นรังไปแล้ว พอดีมันมืดนะผมวันนี้เอาเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอ่า นะครับผม เตรียมรังคลอด สำหรับวันนี้ Ton Chiang Rai ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับไม่อยากจะรบกวนน้องเขามากเกินไปครับผม